ถึงแม้ว่าวันนี้จะดึกแต่ว่าลูกเรายังไงก็สำคัญนะ จะกี่โมงก็ต้องดูให้ได้
อ๋อใช่อะจิ๋ว
วันนี้อายุครรภ์เท่าไหร่แล้วนะ
สิบเอ็ดสัปดาห์ฮะ
สิบเอ็ดสัปดาห์แล้ว ไปดูกัน
ไปดูฮะ
ดีกว่า อ่าหลับว่ะ
เฮ้ยจิ๋วหลับเหรอ
วันนี้หลับ
แม่กินข้าวแล้วนะ โอ้
อุ้ยตื่นตื่นตื่น
ตื่นยัง ตื่นแล้ว จิ๋ว วันนี้ไม่ดิ้นขาโลกฮะ วันก่อนดิ้นแรงแรง จิ๋วอ้วนขึ้นเยอะเลยนะลูก
เออเออดูดิ
ดูพุงใหญ่ใหญ่
พุงใหญ่
<laughs> อุ้ยแม่หัวเราะแป๊บ
โอ้ยอย่าขำ
<laughs>
จิ๋วบอกโอ้ยแม่อย่าขำหนูเวียนหัว
จิ๋วไม่จิ๋วแล้วนะลูกพุงใหญ่มากเลยอ่ะ
อืมเริ่มการเริ่มมีการสร้างแขนขา
เข้าก่อนชัดมากเลยอ่ะ ขาที่เด้งออกมาน่ะ
อืม วันนี้ไม่แดนไง
เออวันนี้จิ๋วไม่แดนอ่ะฮะ
วันนี้ขออยู่นิ่งๆอืมโอเค
จิ๋วว่าอะไรนะ
จิ๋วบอกว่าติดตามอาทิตย์ต่อไป
วันนี้จิ๋วหลับนะคะ
ดิ้นทุกวีคไม่ได้
จิ๋วอ้วนด้วยวันนี้อ้วนเหมือนป๊าป๊าเลย